So I'm following the map that leads to you. The map that leads to you. Ain't nothing I can do. The map that leads to you. Following, following.
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับIB KunG ตามเช่นเคยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรทำมุมเบื่อชิบหายไว้ปวงเลยครับแม่ลมเข้าอีกแล้ว เป็นวันแรกที่ผมอยากไปโรงเรียนมากเลยครับ แต่ก็ไปไม่ได้ป.6 หายหมด เอาเหี้ย เผลอบอกไปแล้ว ช่างแม่งเลย ไง วันนี้เราก็มาสานต่อกันนะครับ ไง จากที่ว่าไอ้จำไอ้ป๊อปคอร์นใส่แว่นตา 3D ไหมครับ ผมไปนอนคิดดูแล้วก็ โอ้ย ก็ 3D มันก็ต้องออกมาจริงๆใช่ไหมครับ มันใส่แว่นตาอยู่ แล้วก็ลักไก่มันเลยครับ ลักไก่เลยครับ ลักไก่มันไปเลยครับ มันอยากดูของจริงใช่ไหม จัดให้พวก ไดโน ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เนี่ย มันอยากดูของจริงใช่ไหมล่ะ ฉลาด IB KunG นี่ ตามสัญญานะครับ เราก็จะทำดาวใหญ่ เห็นไหม ลักไก่ได้เด็กเลยครับ ทุย ดาวใหญ่ อะไรเนี่ย ต้องดู นี่ ดาวใหญ่นี้ก่อน ว้า เฮฮาปาร์ตี้สุขสันต์ น่าเบื่อชิบหายไว้ป่วง กูนั่งเล่นอยู่บ้าน เอ๊ะ เฮ้ย ใครทักมาวะ
Ew.
ว้า เจ๋งเว้ย ไม่เบื่อแล้วครับ เอ๊ะ ไม่เบื่อแล้วโว้ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ๊ะ กูไม่เบื่อแล้วเยส เอ๊ะ หล่อเลยอ่ะ ขณะนี้ก็เวลา 7:30 นะครับ ก็ เป็นวันที่ 8 ธันวานะครับ ก็ มั่วๆไปก่อน เอ๊ะ ไม่เหงา เอ้ย ไม่เบื่อแล้วเว้ย เจ๋งเว้ย เฮ้ย อะไรวะ กูไม่ได้สนใจมึง อ๋อ มันอยากเก๋านะ ใช่ไหม ก่อนอื่นก็ต้อง คลีน คลีนเหรอ มันเขียนไงวะ กูยิงตกอังกฤษอยู่ เอ๊ะ คลีนเนอร์ ตะกี้ไง
Aha.
เงียบกิ๊บรุย เนี่ยมาละกูไม่เบื่อแล้วครับ เนี่ย ไม่เบื่อละ เนี่ยมีกระจิตกระใจแคสเกมขึ้นเยอะเลย อะไรพวก จำไม่ได้ไม่อ่านละอ่ะ ไม่สนใจแล้วครับ
Aha!
นี่ถูกด้วยแหละ แล้วอาคารเก่ามันหายไปได้ไงเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยเนี่ย อ๋อคือ เราต้อง มึงเร็วๆหน่อยไงกูไม่เบื่อละ โอ้ยอ๋อวันเปิดโรงเรียนวันแรกเราก็ต้องใช้สิ่งที่ดังๆ เช่น ไมโครโฟน โหแม่งมีอาด้วยกูเพิ่งรู้มึงเอาไป เนี่ยมีตัว เฮียอะไรก็ไม่รู้นะเต้นใส่เอวไปมาไปมานะ เนี่ย สวยงามเลย เงี้ดีใจเย่ ไม่เบื่อไม่เบื่อโยโยโย โยโยโย นี่ในที่สุดเราก็ผ่านแบบลุล่วงโอ้ย บิดขี้เกียจแป๊บหนึ่งครับเพิ่งตื่นนะอ่ะ แค่ตั้งแต่เช้าอ่ะ หลายคนจะบอกว่ามึงไม่มีงานการทำมันนั่งเล่นเกมแคสเกม บอกเลยครับไม่มีมังคับนะครับอ่ะ ก็ลักไก่ครูเอานะครับก็หลอกเพื่อนนี่แหละดีสุดแล้วแหละ มันเป็นหนทางชีวิตของเด็กเกลียนครับอย่างงงนะเกลียนคืออะไรเกียนนะ Here's the boyfriend Oh yeah จัดไปพวก เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไปจีบผู้หญิงมั้งครับประมาณนั้น <coughs> This is my love life ไง กูไม่เบื่อ <laughs> นี่เราก็ได้รับบทเป็นกามเทพเนาะ ถือธนูไม่มีลูกธนู ควายใช่ไหมอะ Help me look nice ทำให้เขาดูดี อะไรทำให้เขาดูดี super dog ทุย ซุปเปอร์คาร์นี่ดูดีมาก ไอสัตว์ลืมไปอันนี้มัน เอาคืนไปก่อน เอ๊ะมึงลงไป ทำให้เขาดูดีอ่ะก็ต้อง ใส่หมวก super hat ทุย กูล้อเล่น เสื้อ สูตรใครเขียนเป็นบ้างสูตร ที่กูเขียนมั่วเนี่ย <laughs> สเกล สเกล เนี่ยกูให้มึงเลยพวกนี่
Hmm.
ธนูเหมือนกันใช่ไหม หล่อเลยงงงงง มึงเอาชุดมึงมา เนี่ย เอาชุดมึงมาด้วย โอ้ย เอาธนูไปพวก ยิงหัวแมว โอ้ย ยังไม่ดูดีอีกเหรออ๋อ ดูดีต้องไอ้นี่ สิ่งที่ผมรักสิ่งที่ผมชอบ อ๋ออยากตัดผมเข้าใจละว่า บาร์เบอร์ บาร์เบอร์เงี้ย เอาไปพวกกูให้มึง เงียบแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกับเกมของเรากันดีกว่า เราก็เล่นไปด้วยก็คุยไปด้วยเนาะ ก็ นี่อะไรเนี่ย He is looking pretty good. The boyfriend cannot <coughs> show up without a life. What should he pick? พริกเผ็ดๆนะมา เอ๊ะใช่ปะ เอาไป เอาไปแดก ยี่ก็ให้ก็ไม่เอาแทนที่จะเก็บไว้ก่อน คนเรานี่ก็โง่จริงเลย เสียเวลากูอีก
Ah.
เอาไป
Hmm.
โอ้อยากได้ช่อดอกไม้เหรอ โรสเติม es ทุย เอ้ยโรสเติม s เฉยๆ อะไร ที่แม่ง ตกอังกฤษอยู่ด้วย นี่พวกกูล้อเล่น <laughs> เอาโรสไปช่อเดียวพอ เขียนพี่ดิ นี่เอาไปช่อเดียวพอ
Aha.
นี่ นี่ ลักไก่ได้ด้วยแหละ
Huh?
ไง เอ๊ะนั่งแดกข้าว คือมึงต้องให้กรรมเทพตามไปด้วยทุกที่เลยเหรอวะ ถามคำเดียว It is same to be อะไรวะ อ๋อ อยากได้โรแมนติกอะกูจัดไป มูน เอ๊ะโรแมนติกชิบหายเลยครับ เอาไอสัตว์จานข้าวกลายเป็นแท่งเทียน เกียนเส้นนะครับ นี่ มีสีซอให้ควายฟังด้วย สีไวโอลินเนาะ เร็วๆหน่อยสิเฮ้ย กูจะได้ดาว กูอยากได้ดาวอ่ะ เข้าใจกูปะ เนี่ย ทีนี้จะให้เสกอะไรเสกบ้านนะ พากันเข้าบ้านนะฮะ เดี๋ยวมันต้องมาดูหนังตรงนี้ละแอะว่าแล้วเชียว เฟียวเงาะทอดกระดองเลยแอะ อยากได้โรแมนติกเหรอ กูจัดให้ firework ยิงหัวแม่งเลย แอะเคยเห็นปะล่ะ เฮียเร็วๆ เร็วดิวะ เร็วเร็วดิวะ เฮ้ย กูรีบเนี่ย เห็นปะเนี่ย กูนับ1 ถึง 3มึงไม่ให้แหวนแล้ว ขอให้อาพับ
Ah.
1 2ให้ละ เร็ว เร็ว กูรีบ มึงเข้าใจกูบ้าง นะ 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 แสบแล้ว กูรู้แล้ว ไม่ต้องอ่านอ่ะ เอาไป กูรีบ เวลาจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่เวลาเล่นคอมครับ เวลาแคสเกม ไฟ เพราะว่าของผมเกรียนเส้น เคยติดลิขสิทธิ์มาครับ มันก็เลยยืดไม่ได้ อีแล้วมันเขียนไงว่า firework มึงเอาไอ้สัตว์เอ้ย เอ๊ะ อีแม่งมึงก็ เอาคืนมาฮะ กูจุดให้ ไอ้เหี้ยอีก2 นาทีกว่า ซาด อย่าพึ่งดิ มึงกลัวเหี้ยอะไรเนี่ย ทำเป็นกลัว เรียบร้อย เอ๊ะ เด็กโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดุย โอ้ยเหี้ยแล้วกูไม่ได้ดาวใหญ่เหรอ เอาสัตว์กวนตีน ก็เคลียร์ให้หมดแล้วเนี่ย อะไร Someone Mary มึงอยากได้แมรี่ มึงก็บอกกูมาตรงๆดิเฮ้ย มึงอยากได้แมว แคท โอ้ย ชักจะเสียอารมณ์ละ รู้จักปะเสียอารมณ์ อะไรวะ We need someone to marry us สัตว์แล้วแมรี่ของมึงคืออะไรแมรี่มันเป็น แมวไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะ เอ้ยเวรกรรมอะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ค้างไว้อย่างนี้แหละขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ